ท่านผู้ฟังที่รัก ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ขอเชิญท่านฟัง เรื่องหลอนลี้ลับ จากทุกสารทิศ โดยที่นี่ผีดุ วันนี้เสนอตอน ปอบยายมา เมื่อเกือบสี่สิบปีที่แล้ว หมู่บ้านหมอยะขา หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ไกลปืนเที่ยง ไกลความเจริญ หมู่บ้านนี้อยู่ในอำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร ในหมู่บ้านประกอบไปด้วยผู้คนจากต่างถิ่นต่างที่ ที่อพยพมาอยู่ร่วมกัน ทั้งคนในพื้นที่และคนจากจังหวัดอื่นๆ โดยเฉพาะชาวอีสานที่อพยพหนีความแห้งแล้งมาอยู่กันเป็นจำนวนมาก และครอบครัวของยายมาก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ยายมาเป็นหญิงสูงอายุ แกมีบุคลิกแปลกๆ คือมักจะไม่ค่อยคบค้าสมาคมกับใครมากนัก นอกจากญาติพี่น้องของแกเอง แกมักจะไม่ค่อยสบตาใคร โดยเฉพาะในตอนกลางวัน ตั้งแต่แกย้ายเข้ามาอยู่ก็มีข่าวว่า มีคนในหมู่บ้านถูกผีปอบเข้าสิงอยู่เรื่อยๆ เขาเอาหมอผีมาปราบ แล้วถามว่ามันเป็นใคร ผีปอบในร่างของคนที่ถูกสิง ก็บอกว่าชื่อยายมา หมอผีก็ขู่ว่าไม่ให้มันมาอาละวาดเข้าสิงใครอีก เหตุการณ์ในหมู่บ้านก็ดำเนินต่อไป แต่คนในหมู่บ้านก็เริ่มหวาดระแวงยายมากันมากขึ้น ไม่มีใครอยากจะคบค้ากับแก และเมื่อมีใครในหมู่บ้านเจ็บป่วย หรือคลอดลูกใหม่ๆ ก็จะป้องกันกันอย่างเต็มที่ เพื่อป้องกันไม่ให้ผีปอบมาสิง เพื่อแอบแฝงร่างกินเครื่องในของคนไข้ได้อีก ยายมามีลูกสาวอยู่สองคน วัยกำลังสาวสะพรั่ง หนุ่มๆในหมู่บ้านที่เคยไปจีบลูกสาวของยายมา มักจะมาเล่าให้ฟังว่า ยิ่งดึกลูกสาวของยายมาก็ยิ่งมีใบหน้าที่เปล่งปลั่งสวยขึ้นเรื่อยๆ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่า พวกเลี้ยงปอบจะมีลิงตัวเล็กๆที่คอยเกาะอยู่ กับบ่าสาวๆเหล่านั้น และคอยเลียใบหน้าสาวๆนั้นอยู่เรื่อยๆ โดยที่คนอื่นๆจะมองไม่เห็น ในหมู่บ้านมีครอบครัวหนึ่งซึ่งเป็นคนในพื้นที่ มีลูกสาวที่กำลังตั้งท้องแก่ใกล้คลอด โดยที่สามีของเธอไปทำงานต่างจังหวัดเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว และพ่อกับพี่ชายของเธอ ก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดด้วยเช่นกัน แต่เป็นคนละที่ เธอจึงอยู่บ้านกับแม่และน้องชายคนเล็กซึ่งมีวัยเพียงสิบขวบอีกคนหนึ่ง เวลาผ่านไป เธอก็เฝ้ารอการกลับมาของสามีและพ่อกับพี่ชาย แต่ทุกคนก็ยังไม่กลับมาจากการทำงาน จวบจนกระทั่งวันที่เธอครบกำหนดคลอด เธอเริ่มมีอาการปวดท้อง แม่ของเธอจึงเดินไปยังบ้านของเพื่อนบ้านที่มีรถยนต์ ซึ่งเป็นรถยนต์เพียงคันเดียวของหมู่บ้าน แต่เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก เพราะรถยนต์คันเดียวของหมู่บ้านกลับมาเสียซะอีก แม่ของเธอจึงไปตามหมอตำแยของหมู่บ้านมาเพื่อที่จะทำคลอดให้เธอ เพื่อนบ้านหลายคนก็วิ่งวุ่นช่วยกันอย่างเต็มที่ แต่ด้วยความฉุกละหุกจึงทำให้ทุกคนลืมที่จะหาสิ่งที่จะป้องกันผีปอบและสิ่งชั่วร้ายโดยสิ้นเชิง ในขณะที่หมอตำแยพยายามทำคลอดเธอโดยใช้เวลาอย่างยาวนาน ในที่สุดเธอก็คลอดลูกออกมาเป็นลูกสาว ทุกคนต่างโล่งอกที่เธอคลอดลูกออกมาได้ แต่ในขณะนั้นเอง ยายมากับลูกสาวก็เดินผ่านบ้านของเธอไป ทุกคนที่เห็นต่างก็ตกตะลึง เพราะทุกคนต่างก็รู้อยู่แก่ใจว่าอะไรเป็นอะไร ขณะที่ในห้องที่ทำคลอด เพียงแค่ยายมากับลูกสาวเดินผ่านไป หญิงสาวที่เพิ่งคลอดลูกก็มีอาการผิดปกติขึ้นมาทันที เธอกระสับกระส่าย ในตาก็จะหลับลงเพียงอย่างเดียว ตัวพับตัวอ่อนลงไป แม่ของเธอตะโกนเรียกชื่อของเธอดังลั่น แมว แมว อย่าหลับนะลูก พร้อมกับฝานมะนาว จิ้มเลือดของเธอยัดใส่ปาก หวังจะให้เธอฟื้นให้ได้ ทั้งยังเขย่าตัวเธออย่างแรง แต่อนิจจา หญิงสาวได้หลับตาลง และสิ้นใจคาอ้อมอกของผู้เป็นแม่ของเธอนั่นเอง แม่ของเธอกรีดร้องลั่นด้วยความเสียใจสุดขีด เพราะบัดนี้ลูกสาวคนเดียวของแกได้จากไปแล้ว แกได้หลานสาว ที่เพิ่งเกิดมา แต่ก็ต้องเสียลูกสาวไป แกร้องไห้ปานจะขาดใจตายตามลูกสาวไป สร้างความเวทนาให้กับทุกคนในที่นั้นเป็นอย่างมาก บางคนบอกว่าเธอตายเพราะเสียเลือดมาก แต่อีกหลายๆคนต่างก็เชื่อว่าเธอตายเพราะปอบยายมาที่เดินผ่านมา และแวะเข้าสิงกินอวัยวะภายในของเธอนั่นเอง และเย็นนั่นเอง สามีของเธอก็ได้กลับมาจากทำงานที่ต่างจังหวัด แต่เขา ก็ได้แต่มาพบเพียงภรรยาของเขาที่มีเพียงร่างที่ไร้วิญญาณเท่านั้น อนิจจา เธอเฝ้ารอสามีสุดที่รักมาโดยตลอด แต่ทว่า ในวันสุดท้ายในชีวิตของเธอ กลับมีเพียงแม่และน้องชายเท่านั้นเองที่อยู่ข้างกาย โปรดติดตาม วิญญาณเฝ้ารอ เรื่องที่เป็นภาคต่อของเรื่องนี้ในคลิปต่อไปนะครับ ขอได้รับความขอบคุณและสวัสดี จากที่นี่ผีดุ ขอบคุณครับ